คนคือวันนี้นะคะเราสั่ง น้ำพริกหมูกระจกมา นี่ของตาโคตรแซ่บนะคะ อุ๊ยปิดไว้ก่อนดีกว่า นี่คือน้ำพริกหมูกระจกนะคะ สั่งมาแบบเผ็ดน้อยนะทุกคน นี่คือเปิดฝาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ อันนี้ออกก็คือสั่งมาหนึ่งกระปุกนะคะ นี่ค่ะเตรียมถ้วยเตรียมจานมาเรียบร้อยนะคะ เปิดตำนาน แกะแล้ว เฮ้ยเผ็ดน้อยมันก็เผ็ดน้อยจริงๆทุกคน อร่อยมาก คือมันอร่อยจริง ถ้ากินกับข้าวกินกับ อะไรอย่างเงี้ยคืออร่อยแต่ก็คือกินเปล่าๆก็อร่อย อร่อยจริงๆค่ะทุกคนไม่ติงนางลองสั่งกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ